สวัสดีจ้า ย่าน้องปีใหม่ จะมาทำกับข้าว แกงบวบใส่ปลาแห้งพี่น้องเอ๋ย แกงปลาเปียกมันคาวยายบ่มัก แกงปลาแห้งดีกว่า จะไม่คาว ยายก็มา ปาดบัว เฮ้ย กำลังภาพคลิปอยู่ ดีแท็กโทรมาโทรมาอยู่เสีย โทรมาเอาเงินบ่รับก็เสียเงินแล้วเด้อพวกนี้ พวกดีแท็กพวก ดอกจันนี่ โทรมาตลอด มาเตรียมผักแกงปลาจ้า ใส่ผัก ภาพคลิปนั่นแหละยิงตัดตลอดเลย ผักอันนี้ยายเอาแต่ก้านมาได้ผักกวางตุ้ง บ่มักกินใบเลยยาย เอาแต่ก้านมันแกงนะจ๊ะ ใบมันให้ไก่ ใบมันให้ไก่ยายนะ เอาแต่ก้านมัน เอาแต่อันนั้นมันแซ่บ ใบมันจะไม่เป็นยังไงหรอก ต้องหนึ่ง ต้องหนึ่งบักกันเลยนะ ผักกวางตุ้ง แกงปลากินผู้เดียวได้พี่น้องกินบ่เบิดกะ กินบ่เบิดกะเทให้ไก่ ไก่เยอะแยะ กินบ่เบิดดอกยายกินผู้เดียว สามีไปทำงานแล้ว กินไม่หมดก็เทให้ไก่กิน ไก่มันยิ่งชอบเศษอาหาร ยายแกงเอาคลิปไปซื้อดอก แกงทำคลิป ที่ทำกับข้าวเนี่ย มันมีวันอย่างวะ โทรทัศน์ว่าวันเสาร์วันวันศุกร์ก็ หวยออกหวยลาว ไปจักหันวันหันเวนนะยายก็ได้ วันศุกร์ วันศุกร์มัน หวยลาวเพื่อนเพื่อนไปเด้อฝากติดตามช่อง YouTube ไปเด้อพี่น้อง ใครอยากได้หวยนะติดตามให้เด้อ ให้กดเป็นเพื่อนนะเด้อ แต่ก็มาเตรียมล้างหม้อแกงปลา ฝากช่อง YouTube ยายนี่เด้อ ยายคำนวณหวยได้ เปิดช่อง อยากได้ผู้ติดตาม อยากได้หมู่ อยากได้เพื่อน เพื่อนครบสามพันสี่พันได้จังสร้างรายได้ได้ อันนี้หาก็ได้สองร้อยถึง YouTube ฝากช่อง YouTube ยายเนี่ยนะจ๊ะ ใครดูคลิปนี้นะ โอ้เสียงหลาน เสียงหลานบอกภาษาอังกฤษ บอกภาษาอังกฤษเด้อหลานยาย บ่ได้เฮ็ดภาพเร็วเลยพี่น้อง เฮ็ดภาพช้าคลิปนี้สี่นาทีไปละ เฮ็ดภาพช้านะ บ่ได้เฮ็ดภาพกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกัก กดภาพความเร็วนะ แกงเสร็จแล้วตอนแกงยายบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งยากตั้งกล้องตั้งโอ้ยพี่น้องเอ้ย อายมันขึ้นอายขึ้นมันมัวกล้องมัว แกงปลาแห้งจ้า แซ่บแบบบ้านๆนั่นแหละ ยายชอบกินบ้านๆนะเนาะ อันนี้แกงเนื้อนี่กินกับข้าวเจ้าของลูกชาย นี่ยายบ่กินดอกยายบ่มักแกงน้ำมันน้ำมัน ยายไม่ชอบยายชอบแกงบ้านๆ